ยกแขนขึ้นปึ๊บแล้วก็ล็อก
อุ้ยใจเย็นใจเย็น
อย่าทำเลยใจเย็นๆนะปึ๊บไม่ออก
นึกว่าหลับแล้วเมื่อกี้เกือบหลับแล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว No ไม่ลองแล้วและผมจะล้านโดนถึงผมหมดแล้วไม่เหลือผมแล้ว สวัสดีครับพวกเรา Life of Bow
สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะให้เพื่อนผมมาโชว์การป้องกันตัวจากโจรนะครับ
แล้วเพื่อนคนนั้นเขาชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะไออุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะพอใจนะคะ
ลานนาไฟติ้งทีมที่ฝึกให้หลายหน่วยงานในต่างประเทศด้านการป้องกันตัว วันนี้เขาเอาวิธีป้องกันตัวมาฝากทุกคนนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะสิ่งที่เราจะสอนต่อไปนี้เป็นเพียงการสาธิตเท่านั้นและคนที่เข้าร่วมการสาธิตในครั้งนี้เป็นคนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีส่วนใครที่ต้องการจะฝึกตามไออุ่นแนะนำว่าให้มีผู้ปกครองคอยแนะนำด้วยนะคะเราไปเริ่มกันเลยท่าแรกถ้าคนร้ายเข้ามาจับที่แขนของเรานี่ก่อนอื่นอย่าตกใจให้มีสตินะคะยิ่งดาก้าเข้ามาจับใช่ไหมแล้วยิ่งโอ๊ยไปนะไปนะคนร้ายก็ยิ่งจับเราแรงขึ้นเพราะฉะนั้นให้มีสติแล้วจากที่เรายืนแบบนี้ให้กางขาออก เราจะได้ไม่เป็นอันตรายแล้วทีนี้สังเกตตรงนี้ที่ดาก้าจับนี้เราจะใช้ตรงนี้บิดออกแบบนี้แล้วก็ดึงปึ๊บ
เฮ้ยออกเลยอ่ะ
พี่ดาก้าจับไม่แน่นเปล่า
แน่นนะ
ง่ายปะล่ะ
ทีนึงนะ
ไม่เอาดาก้าแน่นๆดิ
ดูนะคะ
เฮ้ย
ทำไมมันดูง่ายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนเฮ้ยมาลองกันมั้ยไหนผมจับ
โอ้
เฮ้ยง่ายนะเนี่ยเฮ้ยผมจับแรงๆแล้วนะ เขาบอกให้บิดแขนแล้วดึง
แต่ว่าสังเกตนะคะดาก้ากับอับดุลบิดออกถูกแล้วแต่ว่าสองคนไม่ก้าวเท้าซึ่งอาจจะทำให้ล้มลงได้
อ๋อ เฮ้ยผมรู้สึกอยู่เมื่อกี้เป็นอย่างเงี้ย
ใช่อับดุลดึงออกให้ก้าวเท้าด้วย เป็นการทรงตัวแล้วหลังจากนั้นอับดุลก็วิ่งหนีได้เลย
ไม่มีอย่างนี้แล้วเฮ้ยความรู้ใหม่ พวกนายลองดิ
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ยโคตรเท่
แต่ถ้าในกรณีที่คนร้ายมือใหญ่หรือว่าเราทำแบบเนี้ยแล้วเราออกไม่ได้ทำยังไงดูสมมติว่า อับดุลจับแน่นมากๆและอับดุลเป็นคนที่ดูมือใหญ่มากๆเลยไอ้อุ่นดึงออกแบบนี้ไม่ได้ ทำยังไงดูนะคะค่อยๆทำมือนี้เหมือนเราฟ้อน เหมือนเราลำยกขึ้นมาเสร็จแล้วก็ฟันศอกออกมาฟันศอกออกมา
เฮ้ยถ้าผมไม่ปล่อยแขนหักอะ
ยกขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ฟันศอกแล้วก้าวเท้าด้วยนะคะฟันศอกปึ้ง เอาออกไม่ได้ปึ๊บ
มันหลุดจริงครับทุกคน
อับดุลกับดาก้าลองดู
หลุดจริงหลุดจริง Amazing อ่ะ
ตาไหน
หันทางไหนนะหันทางนี้ใช่
ทางนี้
ดักกันแรงเยอะ
อ่ะทีนี้อับดุลเอาไปทางนี้ไม่ออกทำยังไงดีอ่ะดาก้าจับเราดาก้าจับเราทำนี้ไปไม่ได้ อุ้ย
เฮ้ยกดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเอาไว้
สมมติคือผมไปทางนี้ไม่ได้ใช่
ใช่
ผมก็พลิกมาอย่างนี้เอ้ยหลุดเล่ย
ใช
เฮ้ยอะไร
นี่สนุกอ่ะ
เอ้ย
แต่ว่าอย่าลืมก้าวเท้าด้วยนะคะเมื่อกี้อับดุลไม่ก้าวเท้าเดี๋ยวอับดุลจะหงายนะ
นี่ อ๋อ เดี๋ยวหน้าทิ่มครับทุกคน เดี๋ยวจะหน้าทิ่ม เห็นไหมครับทุกคนแล้วเราก็จะรอดแล้วเราก็จะวิ่งหนีได้
ต่อไปท่าที่สองค่ะถ้าคนร้ายเข้ามาจับเราสองข้างเราจะทำยังไงก็เหมือนเดิมเลยค่ะตั้งสติอย่าดิ้น อย่าดิ้นแบบนี้เขาจะยิ่งจับเราแรงขึ้นอ่ะแล้วก็เท้ากางออกท่าแรกปุ๊บทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะยกขึ้นมา แล้วก็ปุ๊บ
หลุดง่ายเกิน
อันนี้ออกแรงยัง
ออกแรงแล้วคือถ้าไม่ปล่อยมันเหมือนจะล้มอ่ะ
ลองบีบแรงกว่านิดนึง
ปุ๊บ
ว้าวหลุดอยู่ดีครับผมจับแรงๆแล้วทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมครับมาลองดู นี่ผมจับคนนี้แรงๆให้ดูเลยนะ มันหลุดจริงมันหลุดจริง
ดูนะทำพร้อมกันทำมือเหมือนกันยก แล้วก็ฟันศอกลงมาเสร็จแล้วก้าวเท้า
เฮ้ย อ๋อมีอ๋อ เฮ้ยเนี่ย
ท่าไม่เท่เหมือนเขาเลยอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเอาเงียบดูบีบออกแต่ก็ถูกนะ
ยอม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  ไม่ทุกคนผมพูดจริงนะถ้ามันหลุดง่ายทุกคนลองไปทำดูมันง่ายแล้วก็มันช่วยมันมีประโยชน์ด้วยครับ
ท่าที่3จะทำยังไงถ้ามีคนเข้ามาบีบคอเราไปดูกันค่ะก้าวเข้ามาคนเข้ามาบีบคอเราก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมเลยค่ะมีสติอย่าตกใจแล้วก็จากที่เรายืนแบบนี้ใช่ไหมคะก็ค่อยๆค่อยๆคุยอุ้ยอย่าทำขอโทษอย่าทำเราเลยอะไรประมาณนี้ขออย่าทำเลยอย่าทำเลยแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนจากท่ายืนแบบนี้นะคะก้าวขาออกเหมือนเดิมแล้วก็ว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลยเสร็จแล้วปุ๊บจังหวะนี้ยกขึ้น ยกขึ้น
เฮ้ยโหออกจริงครับทุกคน
ออกง่ายเลยเหรอ
เออง่าย
เฮ้ย
อยากลองไหมล่ะ
อยาก
โทษครับโทษครับ
เฮ้ยมันเป็นจังหวะเผลอด้วยเหรอ
นี
ใช่
อ๋อไหนลองลองหน่อยนะ
่
เริ่มจากค่อยๆค่อยๆคุยก่อนยกมือไหว้ค่อยๆคุย
เฮ้ยขอโทษพี่ขอโทษนี่ เฮ้ยเราก็ลองไม่ได้ครับเฮ้ยเราต้องขอโทษเขาก่อน ผมทำให้พี่แล้ว
สมมติ
ได้นะครับเราจะต้องทำอย่างนี้ครับแล้วก็จะขอโทษแล้วเราก็เขาทำอย่างนี้เห็นป่ะเขาจะงงไง
ฝั่งนี้ลองทำดิ
ไหนขอร้องบ้างหน่อยดิ
อย่า
เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ ลองทำผมเลยนะพี่
สมมุติว่าถ้าทำแบบนี้แล้วไม่ออกทำยังไงดีทำท่านี้แล้วเอาไม่ออก เอาไม่ออกอ่ะ อย่าทำเลยใจเย็นๆนะปุ๊บเอาไม่ออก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 มันไม่ออกไม่ออก
โอเคไม่ออกนะ
เออปุ๊บไม่ออก
นึกว่าหลับแล้วเมื่อกี้เกือบหลับแล้ว
ขอโทษสักข้อแล้วขอโทษ
ขอโทษผมขอโทษแทนเลยทีนี้แล้วถ้าสมมติเขามาล็อกมือเดียวแบบนี้
อุ้ย
ใช่เหรอ
ได้ลองมือเดียวยิ่งง่ายเลย
อ๋อโอเคอ๋อโอเคขอโทษขอโทษ โอเคไม่น่าถามเลยไม่น่าถาม
เราล็อกมือเดียวล็อกเลยบีบมือเดียวบีบมือเดียวแรงๆบีบแรง
อยู่ตรงแรงเลย
เดินออกง่ายๆเลย
<laughs> ไหนลองไป
ไปดูท่าต่อไปเลย
ดิดาก้าดิ
ท่าที่ 4 จะทำยังไงถ้ามีคนเข้ามาล็อกคอเราจากด้านหลังไปดูกันค่ะอันดับแรกอย่าตกใจมีสติเหมือนเดิมนะคะมีคนเข้ามาล็อกเราจากข้างหลังก่อนอื่นเลยกดคางลงก่อนแบบนี้เพื่อไม่ให้เขาล็อกคอเราได้มากกว่านี้ปึ๊บหลังจากนั้นศอกกระทุ้งไปที่ท้อง ปึ้งเสร็จแล้วยกแขนขึ้นปึ๊บแล้วก็ล็อกกลับมาข้างหลัง
อุ้ยใจเย็นครับใจเย็นอุ้ย
อีกทีนึงนะคะช้าๆกดลงก่อนเสร็จแล้วศอกกระทุ้ง ปึ้งแล้วก็ยก ปึ๊บ ปึ๊บโอเคดาก้ากับอับดุลลองดู
ผมล็อกดาก้าเหรอครับผมล็อกดาก้าเหรอครับ
ช้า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 แล้วก็
ผมต้องล็อกเลยไหม
ล็อกเลยเลยข้างนี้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 ใช่โอ้ฝั่งนี้ไม่โดนปึ๊บ
แล้วก็ขำอะไรโดนล็อกคออยู่ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ
เขาสอนไม่ฟังเลยอะ
ไม่ใช่ไหมอับดุลล็อกปึ๊บเสร็จแล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ
อ๋อโอเค
พร้อมกันพร้อมกันหน่อยล็อกแล้วก็ศอก
สอง
ปึ้งทีเนี้ยอับดุลจะเจ็บแล้วก็ปล่อยแล้วก็ล็อกใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
ไหนขอลองบ้าง
โอ้ย ลืม
เจ็บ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 โอ้ย
นี่ อันนี้มันคนละข้างกันใช่ไหม ไงก่อนอื่นอ่ะวินอ่ะลืมเอาข้างอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ปึ๊บ แล้วเราก็ยกปึ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคค่ะท่าต่อไปทำยังไงถ้ามีคนเข้ามาจิกผมเราไปดูกันค่ะท่านี้นะคะถือว่าดีสำหรับเพื่อนๆผู้หญิงหลายๆคนเลยที่จะใช้ป้องกันตัว สมมติว่ามีคนเข้ามาจิกหัวเราแบบนี้ก่อนอื่นเลยจับให้แน่นๆแล้วก็แนบกับหัวแบบนี้นะคะจับแน่นๆหลังจากนั้นก็ดึงลงปุ๊บ แล้วก็ถอยได้ถอยได้ถอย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 อีก
ผมปล่อยไม่ได้ผมปล่อยไม่ได้
เอาดุนเจ็บไหม
เจ็บอยู่
<laughs> ปึ๊บจับ
แล้วเราก็จะปล่อยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่หัวเรายุ่งมากเลย
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้ผมจะปล่อยก็ปล่อยไม่ได้นะ
ใช่ก็จะดึงให้สามารถดึงให้เจ็บไปได้เรื่อยๆเลย
แล้วก็ดึงมือเบาหน่อย เอาใหม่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 
พิสูจน์แล้วนี่พิสูจน์
เอาใหม่มา
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วอับดุลอย่ากำมือ
อ๋อ
อับดุลแบมือแล้วก็จับให้มันแนบๆแบบนี้
อ่ะ
แล้วก็ถอยไปเลย
แล้วก็ไม่เจ็บเหรอผมอาจจะพิสูจน์นิดหน่อย
ไม่คืออับดุลทำนี้ทำไออับดุลต้องทำแบบนี้ทำดีกว่า คืออับดุลตะก้มอย่างนี้เราต้อง
โอ้ เจ็บปะเจ็บปะ ผมยอม เดี๋ยวผมจะล้างก่อน ฝั่งนู้นเดี๋ยวลองยัง
ไหนลองซิฝั่งนี้
ยังไงนะพี่ขออีกรอบกดตรงข้อมือ
ยกไปยก
No ไม่ลองแล้วแต่ผมจะล้างโดนถึงผมหมดแล้วไม่เหลือผมแล้ว
ต่อมานะคะในกรณีที่เราหลังชนฝาเราจะเอาตัวรอดยังไงมาดูกันค่ะเหมือนเดิมนะคะมีสติอย่าตกใจยกมือขึ้นมาเราอาจจะคุยก่อนคุยกับคนร้ายก่อนว่าใจเย็นๆนะอย่าทำเลยค่อยๆคุยค่อยๆคุยอย่าตกใจหลังจากนั้นฟึบ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ หลังจากนั้นยกมือขวาขึ้นมาก้าวเท้าแล้วก็หมุน
โอ้เห็นแล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยว ดันปึ๊บ ปึ๊บเสร็จแล้วก้าวเท้าออกมายกมือขวาขึ้นปึ๊บแล้วก็ดัน
ปล่อยมือซ้าย
ลงปล่อยต้องปล่อยมือซ้ายด้วย
เวียงเวียงเวียง
เวียงเวียงเวียงปึ๊บ
อันนี้คือท่าที่ถูกต้องมันจะง่ายใช่ไหม
โอเคค่ะทุกคนและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการป้องกันตัวจากภัยคุกคามแต่อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเราเราต้องมีสติ และน้องๆคนไหนที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ